ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาตาม เลขมีที่มาบนอย่างเดียว เลขมีที่มาบนอย่างเดียวได้อพี่น้อง งวดวันที่ 31 กรกฎานั้นก็เพิ่นก็ให้วิ่ง 3 ก็เข้า 3 เลขก็ออก 53 เนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 วันที่ 16 สิงหา งวดวันที่ 16 สิงหานั่นก็เพิ่นก็ให้ 0 บ่เข้า งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะพี่น้อง เข้างวด เว้นงวด งวด 53 เข้า 53 งวด 16 สิงหาหลุดพี่น้อง เพิ่นให้ 0 0 บ่มีทั้งบนทั้งล่าง เอา ขอโทษขออภัยหลาย หลุดงวดมื้อหนึ่งหั่น บ่เข้า อันนี้เป็นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิให้ตัวใด วันที่ 1 กันยา 2566 เลขมี เลขมีที่มา บน บนอย่างเดียว เลขมีที่มาบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบน 3 วิ่งบน3 3ตัวเดียวเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้0มันหลุด วิ่งบน3ตัวเดียว จับคู่30 32
บักอันนี้จังเฮ็ดหยังจังแม่งเฮ็ดจังหยัง
38 35 สี่คู่สี่หาง
เหมือนกันก็
ก็จะลืมไปกลับเด้อพี่น้อง ก็จะลืมไปกลับน้ำ
ไม่ ไม่รถพี่
สี่คู่สี่หาง บนอย่างเดียว
อย่าทำสิ่ง
บนอย่างเดียว วิ่งบน3ตัวเดียวแต่ว่า เด่น3ตัวเดียวได้อพี่น้อง มักว่าพี่น้อง30 32 38 35ขอฝากเลขนี้ได้อพี่น้อง ขอเลขฝาก เลข6ตัว ขอเลขฝาก ก็ขีบเขียนซื้อเนาะพี่น้องเขียนแต่ตัวเลขแต่ก็แอดก็ขีบอกอยู่2 5 2 5เอาขึ้นมีแต่2 5 2แต่นอกบาทนี้0 9เอา พี่น้องว่าเลขหยังบาทนี่ เลขอีหยังเลขมาจากไสบาทนี่6 ตัวคนนี้พี่น้อง6 ตัวคนนี้บาทนี่ แต่เลขท้ายก็งามที่พี่น้อง แต่เลขท้ายได้เลขท้ายก็งามดิ50509นี่ก็งามดิ0990นี่ก็งามเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลขฝากได้พี่น้อง เลขฝากมาจากไสวะที พิธาเพิ่นไประยองเพิ่นจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องนี่อันนี้นี่ พี่น้องก็สิรู้จักอยู่เนาะ พิธาเพิ่นไประยองเพิ่นจับลอตเตอรี่ได้252509มักบ่พี่น้อง509นี่มักบ่509พี่น้องเฮาเอ๋ย เลขงามเด้นี่ อันนี้เลขฝากนะพี่น้อง ตามที่แอดเบิง ข่าวมา เพียพี่น้องเฮาอาจสิบ่ได้เบิงบ่ได้ติดตามเนาะ เพียสิบ่ได้เบิง บ่ได้ติดตาม ก็มาแจ้งข่าวกัน เพียมักเพียชอบเพียตรงเลขในใจ ของพี่น้องเฮา พิธาเพิ่นจับลอตเตอรี่5เอ้ย252509บะ ก็อ่านเป็นขอเป็นพ่อปานใส่กอกแต่อ่านเป็นขอเป็นตอนว่ามันใส่กอก ส่วนเลขมีที่มาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ บนเลขมีที่มาบนอย่างเดียว วิ่งบน3ตัวเดียวโคโล ส่วนจับคู่ก็30 32 38 35มักบ่ตรงเลขในใจบ่พี่น้องบ่มักก็ผ่านไปตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็เฝ้า ไปหา จับจองลอตเตอรี่ไว้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานได้ วันที่1 กันยายน 2566คอยสุขโชคมันหมานเรื่อยๆเฮงสุขสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม